จะทำงบต้นทุนผลิตให้ดูนะคะ บริษัทเก้าอี้ไทยจำกัดนะคะ บริษัท เก้าอี้ ไทยจำกัด ก็ต้องมีคำบอกว่าเป็นงบ ต้นทุนผลิต จริงๆแล้วหนูก็ดูจากตัวอย่างได้แต่ตรงนี้มันมีการบันทึกบัญชีมีการปิดบัญชีครูก็เลยจะส่งกลับมาตัวงบต้นทุนผลิตให้หนูดู อันนี้ก็คือ สำหรับ หนึ่งเดือน สิ้นสุด สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้า เอ็กซ์ สี่ ขั้นที่หนึ่งนะคะสิ่งที่จะต้องเลยขั้นที่หนึ่งก็คือหาอะไร หา วัตถุดิบ ใช้ไป ในการผลิต อันนี้คือต้นทุนตัวที่หนึ่งนะคะวัตถุดิบที่ใช้ไปในการผลิต ก็ประกอบด้วยเริ่มก็คือ วัตถุดิบ คงเหลือ หนึ่งมค นะคะวัตถุดิบคงเหลือหนึ่งมค ก็คือ สองแสน แล้วก็มีการ ซื้อ วัตถุดิบ ซื้อวัตถุดิบ สามแสนหกหมื่น บวกค่าขนส่งเข้า บวกค่าขนส่งเข้าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเป็น สามแสนเจ็ดหมื่น ห้าพัน หักด้วยรายการส่งคืน วัตถุดิบ กับ ส่วนลดรับ ส่งคืนวัตถุดิบ เท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ส่วนลดรับ ส่วนลดรับ หกพันเก้าร้อย สามสิบ บวกออกมา สองหมื่น สี่ร้อยสามสิบ ถูกไหมคะ สามสิบสี่ทดหนึ่งนะก็หักออกมานะคะหนูก็หักออกมาหักออกมาก็เหลือ สามแสน หักออกมานะคะ ห้าหมื่น สี่ พัน เอ่อห้าร้อยเจ็ดสิบ บวกขึ้นไป บวกกัน ตัวนี้คือ ตัวนี้คือ วัตถุดิบ ที่มี เพื่อ การผลิต หรือที่มีไว้เพื่อผลิตนะคะก็คือยอดนี้ เสร็จแล้วก็หักด้วย วัตถุดิบ สามสิบเอ็ดมกราคม หักด้วยสามสิบเอ็ดมกราคมคือ สองแสน หกหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบอ้าวหักออก ก็เหลือ ศูนย์ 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 ห้า อันนี้สี่ สี่ก็เป็นแปดเป็นสอง นี่คือคำตอบของวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต ตัวนี้คือวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตพูดง่ายๆเราได้แล้ว ปัจจัยการผลิตตัวที่หนึ่ง ต่อไป เอาให้ตรงกันนะคะเพราะนี่คือตัวที่ ตัวที่สองก็คือค่าแรงงานทางตรง ค่าแรงงานทางตรงนี่บอกไว้เลยนะคะตัวเดียวหนูเดินดูเลยค่าแรงงานทางตรงเท่ากับหกแสนเอามาตั้งเลยนี่คือปัจจัยในการผลิตตัวที่สอง ปัจจัยในการผลิตตัวที่สามก็คือ ค่าใช้จ่าย ในการผลิต นะคะค่าใช้จ่ายในการผลิตประกอบด้วยอะไรบ้าง นะคะ ประกอบด้วย ค่าแรงงาน ทางอ้อม นะคะค่าแรงงานทางอ้อมซึ่งเท่ากับ สองแสน ค่าแรงงานทางอ้อม สองแสน ค่าสาธารณูปโภคค่าสาธารณูปโภคเท่ากับ หนึ่งแสน อะไรอีกคะ ค่าเสื่อมราคาโรงงาน ค่าเสื่อมราคา โรงงาน ค่าเสื่อมราคาโรงงานเท่ากับ ห้าหมื่น ค่าเสื่อม ราคา เครื่องจักร ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรเท่ากับ สองหมื่น นะคะหมดหรือยัง นะคะ ทางอ้อม โอเคนะคะอันนี้มีอยู่แค่นี้ก็โอเค หนูก็บวกออกมา สามก็เป็น สามแสนเจ็ด ปัจจัยตัวที่หนึ่งวัตถุดิบทางตรงที่วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต นะ แล้วก็ อันนี้คือ ค่าแรงงานทางตรงแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิตบวกกันออกมานะ ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ แปด เป็นเก้าเป็น สิบสอง นะคะตัวนี้คืออะไรคะ ตัวนี้คือ ว่า ต้นทุน ผลิต งวดนะคะ คำว่าสำหรับงวดก็คือมันเหมือนกับประจำงวดนะคะก็คือ มกราคมนี้นะคะ นะคะมันเป็นเฉพาะของงวดนี้อันนี้พอต่อไปทำไง หนูก็ต่อเลย บวกด้วย งาน ระหว่างทำหนึ่งมค งานระหว่างทำหนึ่งมค หนึ่งล้าน ห้าแสนอันนี้งานระหว่างทำหนึ่งมค ก็บวกมา หนึ่ง สี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หักด้วย งาน ระหว่างทำสามสิบเอ็ดมค ก็คือเท่ากับ สองแสนห้าหมื่น เท่ากับ สองแสน ห้าหมื่น นะคะก็หักออกมาก็เท่ากับ หนึ่งล้าน สองแสน เห็นไหมฮะมันเท่ากับหนึ่งล้านสองแสนตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือ ต้นทุน สินค้า ผลิตเสร็จ ต้นทุนสินค้าผลิตเสร็จ มันก็จะยันไปกับตัวไหนหนูมะ มันจะยันไปกับตัวไหนรู้ไหมคะ มันก็จะ ยันมากับตัวตัวนี้นะคะโทษทีนะคะมากับตัวนี้มันก็จะมาหาตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้เป็นต้นทุนสินค้าผลิตเสร็จ นะ อ้าวเสร็จปุ๊บมันจะมียังไงต่อไปผลยังไงต่อไปครูขอต่ออีกหนึ่งงบ นะคะ บริษัท เก้าอี้ไทยจำกัด งบ กำไร ขาดทุน ก็ สำหรับ หนึ่งเดือน สิ้นสุด สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้า เอ็กซ์ สี่ ก็เริ่มต้นด้วยยอดขาย ขายเท่ากับ สองล้าน ไม่มีรับคืนไม่มีส่วนลดจ่าย เราก็คำนวณต้นทุนขายได้ทันที นะคะคำนวณต้นทุนขายต้นทุนขายประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วย สินค้าสำเร็จรูป สินค้าสำเร็จรูปหนึ่งมคบอกแล้วนะคะ เอ่อเรากำลังเรียนถึงเป็นผู้ที่ผลิตสินค้าเนี่ยเขาผลิตสินค้าในงวดเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยสินค้าที่เขาผลิตเสร็จคือยอดนี้ สินค้าสำเร็จรูปหนึ่งมคแสดงว่าต้นเดือน เขามีสินค้าคงเหลือ เขามีสินค้าคงเหลือยกมาเท่านี้ นี่เขามีสินค้าคงเหลือยกมาเท่านี้ เสร็จแล้วเขาผลิตเสร็จหนึ่งล้านสองแสน ก็บวกด้วยบวก บวกด้วย ต้นทุน สินค้าผลิตเสร็จ บวกด้วยต้นทุนสินค้าผลิตเสร็จ หนึ่งล้านสองแสน บวกลงมา สองล้านสองแสนคืออะไร สองล้านสองแสนก็คือ สินค้า สำเร็จ รูป ที่ มีไว้เพื่อขาย คือในเดือนมกราคมบริษัทเก้าอี้ไทยมีสินค้าสำเร็จรูปมีไว้เพื่อขายเท่านี้ อ้าวหักด้วย สินค้า สำเร็จ รูปสามสิบเอ็ด มกราคม นะคะสินค้าสำเร็จรูปสามสิบเอ็ดมกราคมคือ หนึ่งล้านหกแสนหมายความว่ามันคงเหลือนะคะ มันคงเหลือหนึ่งล้านหกแสน มันก็ ผลต่างออกมา หกแสนแสดงว่าหกแสนนี้คือต้นทุนขาย หกแสนนี้คือต้นทุนขายที่เราคำนวณออกมา เราก็ไปหักออกจากยอดขาย ก็เป็น เอ่อ หนึ่งล้านสี่แสนต้นนะคะเท่ากับ เอ่อเท่ากับหนึ่งล้านสี่แสน หนึ่งล้านสี่แสนคือ กำไร ขั้นต้น นะคะคือกำไรขั้นต้น ต่อไปก็จะเป็น ค่าใช้จ่ายประจำงวดก็คือค่าใช้จ่าย ในการดำเนินงาน เอ่อเนื่องจากว่ามันมีน้อยรายการนะคะถ้ามันมีรายการที่มันเยอะ ครูก็จะให้เธอแยกเป็นค่าใช้จ่ายในการขายกับค่าใช้จ่ายบริหารแต่ถ้ามันน้อยเราก็จะรวมเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานตัวเดียวได้อันนี้ครูขออนุญาตรวมนะคะ ก็มี ค่า ขนส่งออก ค่าขนส่งออกก็คือ อันนี้ขอพักนะคะ เท่ากับหนึ่งหมื่น คือเราเราเราทำแบบนี้ก็ได้นะถ้าเราจะไม่ขอพักเส้นเราก็ทำแบบนี้ เราก็ค่าขนส่งออกเราก็มาตั้งตรงนี้หนึ่งหมื่น นะ เงินเดือนฝ่ายขายและบริหาร เงินเดือน ฝ่ายขาย และ บริหาร เท่ากับสองแสน ต่อไปเป็น ค่าสาธารณูปโภคสองแสน ค่าเสื่อม ราคา อาคารสำนักงานเนาะ เท่ากับ สองหมื่น ค่าเสื่อม ราคาอุปกรณ์ อีกเท่ากับหนึ่งหมื่น อ่ะ รวมออกมา สี่ นะคะ ก็เป็น สี่แสน สี่แสนสี่หมื่นบาท สี่แสนสี่หมื่นไปหักออกจากกำไรขั้นต้น เหลือ หกแสนเออเก้าแสนหกหมื่นบาท อันนี้ก็คือตัว กำไร สุทธิ ถ้ากำไรสุทธิมีการคำนวณภาษีต่อสมมุติ ครูยกตัวอย่างสมมุตินะถ้ามีการคำนวณภาษีต่อตรงนี้หนูก็คำนวณ เงินได้แต่พอดีว่ามันเดือนเดียวนะคะมันเดือนเดียวส่วนใหญ่มันก็ยังไม่มีแต่ถ้าหากสมมุติว่ามันเป็นปีนะคะมันต้องมีการคำนวณภาษีกันได้นิติบุคคล เป็นไงคะ ในส่วนตรงนี้นะคะที่จะบอกหนูก็คือเรียกว่า ถ้าเราทำนะ สามสิบเอ็ด สองห้า เอ็กซ์ สี่นี่นะคะ ในส่วนของ สินทรัพย์หมุนเวียน นะคะ สินทรัพย์หมุนเวียน ในหัวข้อ สินค้าคงเหลือ ในหัวข้อสินค้าคงเหลือ วิธีการแสดงนะคะ เราจะแสดง สินค้า สินค้าสำเร็จรูป สินค้าสำเร็จรูปสามสิบเอ็ดมค สินค้าสำเร็จรูปสามสิบเอ็ดมคคือ หนึ่งล้าน หกแสน แสดงแล้วก็ต่อด้วย งาน ระหว่างทำ สามสิบเอ็ดมค งานระหว่างทำสามสิบเอ็ดมค สองแสนห้าหมื่น แล้วก็ตามจึงค่อยตามด้วย วัตถุดิบ สามสิบเอ็ดมค เท่ากับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วจึงออกยอดสินค้าคงเหลือ เท่ากับ ห้า เจ็ด ศูนย์ สิบสี่ทดหนึ่ง นะคะทดหนึ่งเป็น เจ็ด ก็เป็นสิบเป็นสองเพราะฉะนั้นสินค้าคงเหลือณสามสิบเอ็ดมกราคมของ ที่ไทย จำกัด เขาก็จะมี สินค้าคงเหลือเท่านี้ ซึ่งประกอบด้วยสินค้าสำเร็จรูป งานระหว่างทำวัตถุดิบ